สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประติมาพรปริยวณิชค่ะ ชื่อเล่นชื่อลิต้าค่ะ อยู่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับเจ็ดค่ะ วันนี้นะคะหนูนะคะก็จะมาเล่าเรื่องที่โรงเรียนใหม่นะคะที่ลิต้าย้ายมาจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคลนะคะ แล้วก็มาที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีเลยค่ะลิต้านะคะก็อยู่สายการเรียน ไอ อี พี นะคะ ก็สนุกดีค่ะ มีคำถามอะไรไหมคะ
ชอบวิชาอะไรที่สุดคะ
เออลิต้านะคะก็ชอบวิชาคอม คอมแล้วก็ศิลปะ ศิลปะ แล้วก็วิชากิจกรรมกิจกรรมเขาให้เลือกหลายอย่างเลยค่ะลิต้าเลือกเป็นการละเล่นไทย การละเล่นไทยก็สนุกมากๆเลยค่ะ ก็บางครั้งก็มีเล่นเป็นแบบหมากรุก แล้วก็เล่นเป็นแบบมอญซ่อนผ้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
วันที่ชอบที่สุดค่ะ
วันที่ลิต้าชอบที่สุดเหรอคะ ต้าชอบวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์เพราะว่าวันจันทร์มีเรียนแบบพละ มีเรียนพละก็คือเรียนเต้นแล้วก็ได้เรียนพิเศษเต้นด้วยค่ะ แล้วก็ที่โรงอาหารต้าก็ชอบแบบที่โรงอาหารต้าก็ชอบกินไอติมที่สุด เพราะว่ามีมันจะมีไอติมรสส้มที่เป็นส้มคู่ยักษ์อันต้าชอบมากเลยค่ะ ส่วนร้านต่อไปก็คือร้านน้ำแข็งใสค่ะ ต้าจะชอบสั่งเป็นเออน้ำแดงไม่ใส่นมไม่ใส่ขนมปัง บางครั้งก็ใส่ข้าวโพดเฉาก๊วย แล้วก็ข้าวโพดเฉาก๊วยแล้วก็ใส่สลิมด้วย แล้วก็ใส่เยลลี่สีแดงๆที่มันเป็นกลมๆค่ะ
สถานที่ในโรงเรียนที่อยากแนะนำค่ะ
สถานที่ในโรงเรียนที่อยากแนะนำเหรอคะ สถานที่ในโรงเรียนที่อยากแนะนำก็คือทุกที่เลยค่ะ เพราะว่ามันแบบดูมีเป็นธรรมชาติ แล้วก็รู้สึกว่าแบบลิต้าเข้ากับธรรมชาติ แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อน แล้วก็รู้สึกมีความสุขด้วยค่ะ แต่ว่าเออตรงตรงที่ตรงที่แบบชอบที่สุดมากเลยก็คือตรงที่มีกรงกระต่ายกับกรงอีกัวน่าค่ะ ตรงประตูหกหน้าห้องพยาบาล ตรงนั้นมันก็จะมีแบบต้นไม้แล้วข้างหน้าก็จะเป็นสนามฟุตบอลค่ะ แล้วก็จะมีน้องอีกัวน่ากระต่าย แล้วก็จะมีจะมีป้ายเป็นแบบภาษาของน้องกระต่ายด้วยค่ะ ตาก็ชอบไปดูกระต่าย แล้วก็ชอบไปดูอีกัวน่าค่ะ และ
คุณครูที่ชอบที่สุดค่ะ
คุณครูที่ชอบที่สุดเหรอ คุณมัสยุ่งค่ะ เพราะว่าเขาเป็นครูสอนวิชาศิลปะ ค่ะ แล้วคือเขาก็ดูแบบสนิทกับเด็กแล้วเวลาเขาแบบสอนเขาก็สอนแบบสอนสนุกดีค่ะ วิชาศิลปะลิต้าก็ชอบอยู่แล้วด้วยก็เลยคิดว่ามันสนุกทั้งคนที่สอนแล้วก็ทั้งวิชาเลยค่ะ
เพื่อนในห้อง สามคนค่ะ
เพื่อนในห้องสามคนเหรอคะ มีไอซิสเพนแล้วก็พอใจค่ะ อืม
เพื่อนที่เสียงดังที่สุดในห้องค่ะ
เพื่อนที่เสียงดังที่สุดในห้อง แฟร์ละกันค่ะ
เพื่อนที่เสียงเบาที่สุดในห้องค่ะ
เสียงดังที่สุดในห้อง กินละกันค่ะ
เพื่อนที่ใจดีที่สุดในห้อง
เพื่อนที่ใจดีที่สุดในห้อง เพนค่ะ
เพื่อนผู้ชายที่ ไม่ค่อยเหมือนผู้ชาย
อะตอมค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะอะตอม
<laughs> ไม่กันเลยค่ะ
วันหลังแนะนำให้คุณแม่รู้จักด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
หนูนั่งตรงไหนคะ
หนูนั่งแถวสองโต๊ะเกือบริมริมทางขวาค่ะ แต่ว่าตรงริมริมอ่ะ ถ้าเราอยู่ข้างหลังที่ไม่ใช่ข้างหน้า ตรงริมริมจะมองเห็นชัดที่สุดค่ะ
อืมค่ะ วิวในโรงเรียนที่ชอบที่สุดค่ะ
วิวในโรงเรียนที่ชอบที่สุดก็คือ ตอนที่ไปโรงเรียนแล้วก็แบบเดินเดินเดินเข้าอาคารนะคะ มันสวยมากเลย แล้วก็มีแบบเพลงแจ๊สเบาๆให้ฟังด้วยรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ ดูผ่อนคลายมากตอนที่จะมาเรียนค่ะ แล้วก็อาหารที่อาหารกลางวันที่ลิต้าชอบที่สุดเลยนะคะ ก็คือจะมีหมูทอดนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นซุปวุ้นเส้นค่ะ อันนี้อร่อยมากเลย และอันที่ขาดไม่ได้เลยที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็คือข้าวมันไก่ค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำผสมกันอร่อยมากเลยค่ะ
อยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่จะเข้ามาเรียนแบบลิต้าแทรกชั้นค่ะ
ก็คือถ้าจะเข้ามานะคะ ก็คือต้องเตรียมเงินไว้เยอะๆก่อนนะคะ เตรียมความพร้อมสำหรับลูกๆแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมเตรียมจะสอบนะคะ แต่ว่าของต้านะคะก็คือไม่ได้ติวไม่ได้อ่านหนังสือมาเลยนะคะ แต่ว่าก็สอบติดได้ไงก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ ขอให้มีเพื่อนเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ